ฉันขอบอกว่านายมันไม่คู่ควร
นายกำลังรนหาที่ตายนะ
ระวัง
เออเฮ้ยกำลังจะต่อยเขา ไอ้หนูนี่จะรอดไหมเนี่ย
รีบหยุดเขาเร็ว ปะ เป็นไปไม่ได้ อะไรกัน
แข็งแกร่งมาก ฉันบอกแล้วว่านายมันไม่คู่ควร
กล้ามาทำร้ายพี่ชายของฉันเหรอ
หยุดเขาที ราชากำลังพักผ่อน พวกนายเถียงอะไรกัน คุณน้า เธอมักจะก่อเรื่องเสมอเลยนะ เพราะว่านายเป็นเพื่อนของหยูเหมิง ได้โปรดพักในป้อมปราการสักคืน และรอกระทั่งราชาตื่นจะได้พบกับเขาในวันพรุ่งนี้ รอฉันก่อนนะเสี่ยวฟาน ฉันจะไปหานายทันที
ไอ้หนู ฉันยังไม่ได้คิดบัญชีเรื่องของนาย ถ้านายมีความกล้า ก็เข้าร่วมการประลองสิ
มีความแปลกประหลาดมากมายในหมู่บ้านนี่ กำลังเลียนแบบพระโพธิสัตว์ในสมัยก่อน ฉันไปตามหาคนด้วยตัวเองดีกว่า แล้วค่อยมาสำรวจในค่ายนี่ สามารถเป็นอิสระจากโลกใบเล็กๆนี่ได้ไหม บางทีคงมีความลับซ่อนอยู่
นายคือหลี่เสี่ยวฟาน
หืม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ